อันนี้เป็นเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องของแม่เหล็กบ้างก็คือเอ่อ magnetostatic ทีนี้เขาก็ถามว่าให้หาสนามแม่เหล็กที่มีระยะทาง Z เหนือ จุดศูนย์กลางของ Circular Loop ที่มีรัศมี R ซึ่งมีกระแส A ไหล เราก็วาดรูปก่อน วาดรูปแล้วก็จะได้เป็นดังนี้ ส่วนใหญ่เวลาเราเรียนเนี่ย เราจะเรียนเรื่องสนามไฟฟ้าก่อน แล้วก็ต่อมาก็มาเรียนเรื่องสนามแม่เหล็ก ซึ่งสนามแม่เหล็กเนี่ยก็ใช้ตัว B ซึ่งเป็นอันนี้ เป็นระยะทาง Z แล้วก็เป็น circular แบบนี้ โอเค ซึ่งจะเห็นว่ามันมี circular symmetry นั้น ทาง horizontal เนี่ย horizontal แนวแกแนวแนวราบเนี่ยมันจะมันจะ cancel กันไป มันก็จะหายกัน นั้นจะเห็นว่ามันมีแต่แนว vertical ก็คือแนวสูงขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะมารวมกัน โอเค นั้นเวลาเราคิดเนี่ย เราก็คิดแค่แนว vertical แนวสูงของอันนี้ ซึ่งเราก็ใช้กฎของ Biot-Savart ซึ่งก็คืออันนี้ แต่เห็นว่ามันเป็นมันเป็นเส้น ดี แอล แบบนี้ แบบเล็กๆเล็กๆ ดี แอล นั้นมันต้องมีการ integrate ดี แอล โอเค แต่ว่าก่อนที่ทำแบบนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นพีทาโกรัส นั้น R ตัวเขียนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นกำลังสอง ถ้าเป็นกำลังหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้พีทาโกรัส จากรูปนี้เรามาเขียนใหม่เป็นแบบนี้ นั้น cos theta เนี่ยก็คือ R ใหญ่ส่วน R ตัวเขียน ซึ่ง R ตัวเขียนเราก็ได้แล้วก็คืออันนี้ เราก็มาแทนก็เป็นแบบนี้ นั้น cos theta ก็คือก้อนนี้ อันนี้ก็คือกฎ Biot-Savart ในรูปของ integral เขียนว่ามันจะ integral ดี แอล แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปว่ามันเฉพาะแนว vertical นั้นก็ต้อง ถ้าเป็น vertical เนี่ยก็ต้องเป็น cos theta ถ้าเป็นแนว horizontal ก็ต้องเป็น sin theta โอเค อันนี้ก็คือแค่แค่ trigonometry เฉยๆ โอเค ถ้าเป็น vertical ก็เป็น cos theta แล้วเรารู้ cos theta อยู่แล้ว แล้วก็ integrate dl อันเนี้ยเรารู้ว่าเส้นรอบวงสมการก็คือสอง pi r นั้นอันนี้ integrate ง่ายมากเลยก็คือ integrate dl เนี่ยก็คือได้สอง pi r นั้นจากรูปนี้ integrate แล้วก็จะได้เป็นสอง pi r แล้วก็แทนค่า cos theta ก็เป็นอันนี้ โอเค แล้วก็สอง pi มันตัดกับสี่ pi ได้ แล้วอันนี้มันคือเซต r ตัวเขียนกำลังสองเนี่ยมันก็คือก้อนนี้ แต่มันมีก้อนนี้ด้วยนะ มันก็เป็นยกกำลังสามส่วนสอง แล้วอันนี้ก็จะตอบแล้ว ก็ b vertical เนี่ยก็จะได้เท่านี้ โอเค ข้อนี้ integrate ไม่ยากเพราะว่า integrate แล้วมันได้สอง pi r เลย ก็ทำเรื่องสนามสนามไฟฟ้าเยอะแล้วก็ลองมาทำสนามแม่เหล็กดูบ้าง ก็สูตรก็จะใช้อย่างโจทย์ข้อนี้ก็ใช้ Biot Savart แล้วก็ใช้ความเข้าใจแล้วก็ trigonometry แล้วเราก็จะทำได้ก็จะประมาณนี้ครับข้อนี้